โอเคค่ะทุกคนตอนนี้พี่หนึ่งแกะกุ้งเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือกุ้งทั้งหมดที่เราได้มาวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันไปกันเลยนะคะไปนี่กุ้งค่ะ
ก่อนที่จะไปดูคลิป ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้หนึ่งน้อย channel ด้วยนะคะ
หนึ่งน้อย channel มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องหนึ่งน้อย channel นะคะ ตอนนี้ก็เฮ็ดแล้วแล้วนะคะ กุ้งนะคะเฮาก็สิมากินกันเนาะมื้อนี้ก็สิมีกุ้งนะคะ
กุ้ง
กุ้ง
ลายเสือ
นี่ กุ้งลายเสือนะคะ ที่น้องโดนัทอยากกินนะคะ เราก็จะมีผักเครื่องเคียงเนาะกับพวกปักตกเป็นเอียงนะสิเอากินไปค่ะ โดนัทไปหยิบสอนมาเบิ่งก่อน
ได้ค่ะ
มื้อนี้เฮาก็สิกินแบบ เยอะค่ะ กินกุ้ง เอาจานมาด้วยนะลูก
ช้อนหนูเอาจารย์มาให้ค่ะ
หนูไม่เอาจานมาด้วย ค่ะวันนี้เราก็จะกินกุ้งกันนะคะ
เดี๋ยวเราไม่กิน
หนูไม่เอามาใส่ของหนูหรอก
มันคือไป
ไม่ได้ตำแตงค่ะ ทุกคน วันนี้ตำแตง กับกุ้งเนาะ มันไม่สะอาดไปเอามาใหม่ จานมีเยอะๆ เสร็จหรือยัง เอาหยิบมากินอร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
เอาบอกท่านผู้ชมด้วย
จะกินแล้วนะคะ
แซ่บบ่ อร่อย
อร่อยค่ะ
ใช่ไหม
อร่อยค่ะ
แซ่บบ่
อร่อยมาก นี่หนูเอามะละกอใส่
มันช่วง พาชิมนะคะ เมนูมันนี้คือตำกุ้ง ไม่ใช่ ตำแตงค่ะ กับกุ้งนะ หัว
ตำแตงกับกุ้งเสือดาว
กุ้งลายเสือ อร่อยค่ะทุกคน อันนี้ตำแตงเผ็ดด้วยนะคะโดนัทกินได้ด้วย แบบบอก
อร่อยมากค่ะ
กินยังทำให้เฮียเสร็จมืออยู่พอ เชิญพี่ๆเข้ามากินด้วยหน่อย
มา ป๊ปี้ค่ะมากินกับโดนัทเลยค่ะ
กินยังไงไม่มองหน้าใครเขาจะรู้ว่าเรียกให้มากินใช่ไหม
ค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อที่กำลังเบิ่งอยู่นะคะตอนนี้เฮามาเบิ่งค่ะว่าตำกุ้งนี่กุ้งจำนวนเท่านี้น้องโดนัทจะกินหมดไหม
นะคะ นี่กุ้งตัวสองค่ะ
มีผักกระเฉดนะพี่น้อง
นี่จิ้มเยอะๆ
เดี๋ยวมันก็เปื่อนนะ เผ็ดค่ะอันนี้อร่อย อร่อยนะ อร่อยมากค่ะทุกคน อันนี้ ทำ <laughs> กินเองแบบง่ายๆอยู่บ้านนะคะ แล้วมันมีหัวด้วย
ค่ะ
ระวังนะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีตำแตงนะคะทุกคนแล้วก็จะใส่น้ำแซ่บลาย
อร่อยมาก
อร่อยมาก กินกับ ผักเคียงพวกนี้ หรือเปล่า สุดยอดไหมวะ
อร่อยมาก
ชอบป่ะ เป็นไงฝีมือแม่
อร่อยมากค่ะ เยี่ยมมาก
มันโดนละเอียดนะ เวลาเปิดเทอมมัน ระวัง ระวังเลือดนะ ผัก เผ็ดไหมครับ
ไม่เผ็ดค่ะ
ไม่เผ็ด
อร่อย
อร่อยกิน วันนี้เมนูแม่ ชวนลูกกินนะคะ แซ่บหลาย แซ่บค่ะทุกคน แซ่บ กุ้งเราตัวโตมากค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากก็กินเยอะๆ กินให้หมดนะ เราจะดูว่าแม่ลูกจะกินหมดไหมคะในถาดนี้
กินครั้งที่สองแล้วนะคะ
ใจเย็นๆ ค่อยๆ กิน อร่อยค่ะ
เจ็บฟัน อร่อยมาก
คุณแม่มักตำบักหุ่ง ตำแตง อะไรที่เป็นตำอะค่ะ จะกินหมดเลย แซ่บหลาย แกะได้ไหม ระวังมันหลุดมือนะ
ได้แล้ว
มาค่ะพี่น้อง
โอ้
อันนี้ใช้พริกแบบหลายค่ะ แต่ว่าโดนัทมันก็กินได้นะ อยากให้เราสองคนแม่ลูกกินอะไร คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ทาน
อร่อย
แบบ อร่อย ฟินเวอร์ เนี่ยแบบ กุ้งเราก็แบบสดมากค่ะทุกคน แบบเรียลไทม์ กินแบบแซ่บๆ ค่ะ อะไรกินอย่างเดียวไม่พูดเลย
มันอร่อยจริงๆ ก็เลยไม่พูดค่ะ
อร่อยจริง จริงเหรอ
ค่ะ มันกินแตงกวาจะหมดแล้ว
มีถั่วพูด้วยพวกเรา ตำแตงค่ะ แซ่บ กุ้งทั้งหมดกี่ตัวที่เราจะกินเนี่ย ทั้งหมดกี่ตัวลูก20ตัวใช่ไหม
ค่ะ ตอนนี้เหลืออยู่7ตัว
เอาเลยแม่ทำให้ แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บอ่ะเอาเลย กินแล้วก็จะไปนอน อันนี้กลายเป็นกุ้งลายเสือครั้งแรกไหมลูกใช่ไหม
ค่ะ
หนูว่ามันตัวโตไหม
ค่ะ
ตัวใหญ่ยังไงบอก แต่เขาก็ถามว่าหนูกินเผ็ดได้เหรอหนูกินเผ็ดได้ไหม
ไม่ได้
เอากินไม่ได้แล้วหนูกินทำไมเนี่ย ไม่ได้แต่โอ๊ย ไม่ได้แต่กุ้งหมดเลย คืออะไรวะ เออแมว <laughs> ถึกมือ ขออภัยในภาษา กินไม่ได้แต่กินกุ้งหมดหมายความว่าอะไร มาด้วยค่ะรอบแรง มันไม่แรงไหมรอบดึก
ไข่มาก
บางคนก็ว่าเฮ็ดอีหยังเฮ็ดคลิปหยังบ่ผู้ขาก็เฮ็ดแบบตามผู้ขามัก เฮ็ดคลิปบ่ได้หวังดังค่ะเฮ็ดเพื่อความม่วน บ่ได้ไปกดชีวิตกันมั้ย ทำไมไม่เอาอันนี้ที่แม่แกะให้โอ้ยเปื่อนเบิด จะไม่อยากแกะเองสัว กินหลายได้อค่ะพี่น้อง เหลือ3ตัวไปตอนนี้ กุ้ง20ตัวเหลือเท่านี้ ทุกคนดูค่ะ ตอนนี้เหลือแต่น้ำมันนะคะ แซ่บหลาย ตำแตงบุกพี่ก็ยังเป็นตอนอยู่ค่ะทุกคน20ตัวกินเบิดแล้ว ถือว่าแซ่บ ผ่านไหมเมนูนี้ เมนูของแม่ผ่านไหม
ผ่านค่ะ ล้างมือด้วยอิ่มละ
อ้าวอิ่มไม่ไงยังไม่หมด
อิ่มแล้วนะคะทุกคนขอกินน้ำก่อนเผ็ดมาก
เผ็ดแต่ยังกินเนาะ
ก็ไม่อร่อยค่ะ ล้างมือ เอาแก้วมากินน้ำ
นี่ไง กดนี้ลูก
หนูจะเอาแก้วไปกินน้ำข้างบนเอาไปไว้กินเอาไว้ข้างบนด้วย
ก็ไปเก็บ ข้างหน้าเลย ไปกดเอาข้างหน้า เปิดตู้ออก เปิดประตูออก เป็นไงคะสภาพน้องโดนัท นี่ไงเป็นไงล่ะคะทีนี้ คือประเด็นนางท้าว่าเอาใส่พริกเลยค่ะแม่ หนูกินได้ เนี่ยค่ะ คุณแม่ก็เลย จับให้ แต่แสดงว่า เขาก็กินได้ค่ะ เขาสามารถกินได้ ก็แสดงว่าภารกิจวันนี้ก็สำเร็จนะคะ คือประเด็นคุณแม่จะสอนให้น้องเขารู้ให้กินเผ็ดได้ด้วย เพราะว่า เผื่อในสถานการณ์คับขันเขาก็จะได้กิน กินสิคะ กินยังล้างมือด้วยล้างมือยัง ผมมันไม่มีข้าวแล้วนะ จะไปทำไม กินแล้วเหรอ เอาบอกท่านผู้ชมดิ สรุปแล้วหนูกินเผ็ดได้วันนี้ภารกิจหนูสำเร็จมา เอาบอกท่านผู้ชมก่อน เร็ว
หนูเผ็ดหนูก็ยังกินต่อนะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ภารกิจของเรานะคะ ทดสอบว่าน้องโดนัทจะกินพริก ได้ไหมนะคะ กับตำกุ้งที่เขาอยากกินนะ วันนี้ถือว่าโดนัทประสบความสำเร็จนะคะ ว่าตัวเองกินได้ใช่ไหมลูกกินได้แต่ว่าเผ็ดเนาะแต่ว่าถ้าสถานการณ์ที่หนูไปเจอแบบนี้หนูก็กินพอประมาณอย่ากินเยอะนะลูกนะเดี๋ยวมันจะแสบท้องเข้าใจไหมคะแต่วันนี้หนูอร่อยไหมคะ
ค่ะ อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากโอเคงั้นหนูไปกินกล้วยนะคะ
แต่
ไปกินกล้วยนะ
ค่ะ
ถ้าใครชอบนี้คลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ที่ช่อง YouTube หนึ่งน้อย Channel ด้วยนะคะ มาลา FC แล้ว แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามเราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวยๆค่ะพร้อมกล้วยบ๊ายบาย
อย่าลืมกดเยอะๆนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ